นิยายเสียงระบบนางร้าย OK ดีค่ะผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 62 ตัวร้ายไม่เลิกรา ตัดภาพมาที่แคว้นเฮยชางพระราชวังอันใหญ่โตโออาแต่ทว่ากลับเต็มไปด้วยความเงียบเพราะผู้ที่อยู่เป็นคนโหดเหี้ยมอมหิต ฮ่องเต้หลงเฮยที่ครองราชย์มานาน4 ปีกำลังประทับอยู่ในห้องทรงงานโดยมีหน่วงเงาทมิฬคุกเข่าอยู่ข้างหน้าพระองค์รายงานเรื่องซือหม่าหลง ที่กระหม่อมสืบมาได้อยู่ดีๆซือหม่าหลงก็ออกไปทำภารกิจลับเร่งด่วนพะยะค่ะ ใบหน้าของมังกรหนุ่มเย็นชาราวกับน้ำแข็งจ้องมองหน่วยเงาทมิฬที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าด้วยความไม่พอพระทัยบางอย่าง ภารกิจลับเร่งด่วนหลงเฮยตรัสน้ำพระสุรเสียงของพระองค์ต่ำและเย็นเยียบราวกับหิมะกลางฤดูหนาว ซือหม่าหลงไม่เคยทำอะไรโดยไร้เหตุผลเจ้าบอกข้าว่าเขาไปที่ใดและทำไม กำลังพยายามสืบต่อพะยะค่ะแต่เหมือนร่องรอยทุกอย่างถูกลบอย่างรวดเร็วหน่วยเงาทมิฬรายงานไปด้วยความตัวสั่นวันนี้เป็นวันโชคร้ายที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว หลงเฮยที่ขุนนางในเมืองหลวงต่างเรียกลับหลังว่าซอนราชใจลุกขึ้นยืนอย่างช้าเดินมาตรงหน้าหน่วยเงาทมิฬคนนั้นย่อตัวลงก่อนจะซัดพลังเข้าที่หน้าอกมีไอน้ำแข็งออกมากับพลังนั้นด้วย หน่วยเงาคนนั้นๆกระอักเลือดแล้วล้มลงทันที ซอนราชใจลุกขึ้นยืนแล้วเดินกลับมาประทับที่นั่งดั่งเดิมก่อนจะโบกมือให้หน่วยเงาทมิฬคนอื่นมาเก็บกวาดและตรัสออกมาเสียงเข้ม บทลงโทษสำหรับความผิดพลาดของหน่วยเงาทมิฬหลงเฮยตรัสจบพาเอาหน่วยเงาทมิฬที่เหลือต่างหวาดกลัวขึ้นมาก่อนจะรีบเก็บกวาดทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว ขันทีหน้าห้องเคาะประตูแล้วเดินเข้ามา ฝ่าบาทฮองเฮานำน้ำแกงโสมมาถวายขันทีถือถ้วยน้ำแกงโสมแล้วโค้งตัวลงต่อหน้าฮ่องเต้ จากนั้นเหมือนมีลมพัดพาทำเอาน้ำแกงนั้นหล่นลงพื้นถ้วยแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆบอกนางถ้ายังทำเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกข้าจะปลดนางและเนรเทศไปชายแดนหลงเฮตระเสียงเย็นเยือกเขาไม่ชอบองค์หญิงผู้นี้นักแต่เพราะเหตุจำเป็นฮ่องเต้ต้องแต่งงานถึงจะสถาปนาตนได้พระองค์เลยเลือกองค์หญิงที่เหลือรอดคนสุดท้ายของราชวงศ์ก่อนไม่งั้นเขาไม่สนใจวังหลังอะไรทั้งสิ้น ขันทีหน้าห้องตัวสั่นงันงกรีบคุกเข่าลงขอพระราชทานอภัยโทษ ฝ่าบาทกระหม่อมสมควรตายกระหม่อมจะแจ้งคำสั่งของฝ่าบาทต่อฮองเฮาทันทีพะยะค่ะเขากล่าวน้ำเสียงสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวก่อนจะรีบเก็บกวาดเศษถ้วยและถอยออกจากห้องอย่างรวดเร็วราวกับหนีความตาย ดวงพระเนตรเย็นชาจ้องมองไปยังประตูที่ปิดสนิทความเงียบในห้องทรงงานพระองค์ยกมือขึ้นลูบดาบสั้นที่วางอยู่บนโต๊ะใบมีดสะท้อนแสงเย็นวาบราวกับสะท้อนความโหดเหี้ยมในพระทัย ซื่อหม่าหลงข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป ข้าจะจับฟางเซียนมาอยู่ข้างกายข้าเจ้าจะต้องทรมานเหมือนตายทั้งเป็น กระท่อมไม้กลางป่าใหญ่ที่เดิมเพิ่มเติมคือหน้ากระท่อมไม้มีกระโจมมาตั้งหลายกระโจมมีคนเดินไปมาตรวจยามพาเอาฟางเซียนที่ลุกขึ้นมาอาบน้ำและใส่ชุดแปลงกายเทพมันน้อยอีกครั้งได้แต่ส่ายหัวระอาอยู่ในใจอยู่ไปอยู่มากระท่อมไม้นางจะกลายเป็นหนึ่งในค่ายทหารของท่านแม่ทัพใหญ่ซือหม่าหลงแล้วละมั้ง ร่างบางออกมาจากห้องก็พบว่าเจ้าสองทั้งสองกำลังแบ่งขนมกันกินหนุบหนับอย่างมีความสุขแต่หารู้ไหมว่ามารดามายืนจ้องอยู่ข้างหลังแล้ว สายเยี่ยนสายเหยาฟางเซียนเรียกเจ้าก้อนแป้งทั้งสองเสียงเข้ม เด็กน้อยทั้งสองหันไปตามเสียงเรียกขณะที่ขนมเต็มปากมือน้อยๆรีบเอามือปิดปากไม่ให้มารดาเห็นแต่ว่าสายไปแล้ว ท่านแม่สายเหยาเรียกเสียงอ่อนหวานน้ำตาคลอเบ้าดูแล้วน่าสงสารแต่ฟางเซียนที่เห็นแบบนี้มาหลายปีไม่หลงกล สายเหยาแม่จำได้ว่าไม่ให้กินขนมก่อนกินข้าว แต่ว่าพี่ชายหิวสายเหยาบอกเสียงอ่อย สายเยี่ยนหันขวับไปมองน้องสาวทันทีทำไมโยนมาให้เขาล่ะ ดวงตากลมโตของเจ้าหนูเบิกกว้างจ้องมองน้องสาวที่ขายพี่ชายอย่างเขาไปได้ ข้าแค่บอกว่าหิวข้าวสายเหยาเลยบอกว่ามีขนมในครัวขอรับท่านแม่สายเยี่ยนรีบแก้ตัวทันที ฟางเซียนยกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งมองลูกชายลูกสาวที่พยายามช่วยกันผลักความผิดให้อีกฝ่ายอย่างสุดชีวิตแล้วถอนหายใจเบาๆกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินขนมเข้าใจไหมนางใช้เสียงนิ่งแต่ไม่ดุเดินเข้ามาหยิบขนมในมือน้อยๆทั้งสองแล้วถือไว้เอง เข้าใจแล้วเจ้าข้าขอรับเจ้าก้อนแป้งทั้งสองพูดพร้อมกันแล้วรีบวิ่งไปที่โต๊ะอาหารไม้หน้ากระท่อมอย่างรู้หน้าที่ ฟางเซียนมองลูกทั้งสองพลางส่ายหน้าอย่างอ่อนใจก่อนจะเดินตามไปนั่งลงด้วยร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะลำลองสีเข้มเดินเข้ามาพอดีใบหน้าของซือหม่าหลงแลดูอ่อนโยนลงเมื่อเห็นเด็กๆและภรรยาที่ยังเป็นหน้าตาเหมือนเมื่อวาน ท่านลุงตัวโตยังอยู่ที่นี้อีกหรอซาเยี่ยนถามลุงตัวโตเมื่อวานเขาจำได้ ซือหม่าหลงย่อตัวลงเล็กน้อยยื่นมือไปลูบศีรษะเจ้าหนูซาเยี่ยนและซาเหยาเบาๆยังอยู่สิลุงต้องดูแลแม่ของพวกเจ้าก่อนน้ำเสียงของเขานุ่มลงอย่างไม่รู้ตัวเมื่อพูดถึงฟางเซียนดวงตามองไปยังร่างบางตรงหน้าที่ตอนนี้ยืนนิ่งไปแล้ว ก่อนที่เด็กๆจะหันไปกอดขามารดาคนละข้าง ท่านแม่ข้าก็จะดูแลท่านสายเยี่ยนเจ้าตัวน้อยบอกมารดา ท่านแม่เหยาเองก็จะดูแลท่านเช่นกันสายเหยาเจ้าก้อนแป้งตัวน้อยพูดจบก็เอาแก้มถูไถของมารดาอย่างน่ารักพาเอาหัวใจของฟางเซียนอบอุ่นขึ้นมา ร่างบางย่อตัวลงก็จะกอดเจ้าตัวน้อยทั้งสองไว้แน่น แม่ก็จะดูแลพวกเจ้าสุดหัวใจฟางเซียนเอ่ยขึ้นมา ติดระบบเจอความประสงค์ร้ายจากตัวร้ายที่มีต่อท่านอยู่ดีๆในหัวฟางเซียนก็มีเสียงระบบแจ้งเตือนภัย ฟางเซียนหยุดชะงักทุกอย่างและถามระบบในหัว เจ้าว่าอะไรนะตัวร้ายจะประสงค์ร้ายต่อข้า ใช่แล้วฮ่องเต้หลงเฮยต้องการจับท่านมาอยู่ข้างกายเพื่อให้แม่ทัพใหญ่ทรมานเหมือนเขา ข้าควรทำอย่างไรดีฟางเซียนถามขึ้นมาตอนนี้นางเริ่มเป็นห่วงลูกๆแล้ว ระบบแนะนำให้ท่านเปิดอกคุยกับซือหม่าหลงให้รู้เรื่องขอหยุดแกล้งเขาได้แล้วระบบแนะนำอย่างจริงจังเพราะจากการวิเคราะห์ของระบบมีแต่ให้ฟางเซียนกับซือหม่าหลงจับมือกันถึงจะสู้หลงเฮยที่มีระบบบั๊กตัวร้ายขึ้นมา ฟางเซียนครุ่นคิดสักพักก่อนจะพยักหน้า ก็ได้ทานข้าวเสร็จข้าจะคุยกับเขาอย่างจริงจัง